ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของผม Auto Smartphone วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่หลายคนรอคอยจากตระกูล Galaxy A Series ซึ่งก็คือ Samsung Galaxy A ห้าสิบแปด ห้าจี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ ประสิทธิภาพและการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างลงตัว ถ้าใครกำลังมองหามือถือระดับกลางที่คุ้มค่า และยังคงความพรีเมียมแบบฉบับของ Samsung ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้น่าสนใจสุดๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Galaxy A ห้าสิบแปด ห้าจี มาพร้อมกับบอดี้ที่บางเฉียบน้ำหนักเบาและใช้วัสดุที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงหรูหรา หน้าจอเป็น AMOLED ขนาด หกจุดหก นิ้วความละเอียด เอฟ เอช ดี บวกรองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้ภาพลื่นไหลสีสันสดใสสมจริงสุดๆ โดยเฉพาะเวลาเล่นเกมหรือดูวิดีโอใน YouTube หรือ Netflix ประสบการณ์รับชมคือเต็มอิ่มอย่างแท้จริง และยังมีระบบ Eye Comfort Shield ช่วยลดแสงสีฟ้าดูนานๆ ก็ไม่ปวดตา ในส่วนของประสิทธิภาพรุ่นนี้ใช้ชิปเซ็ต Exynos รุ่นใหม่ที่ Samsung พัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับการทำงานมัลติทัสและการเล่นเกมกราฟิกสูงได้อย่างสบาย มีแรมเริ่มต้นที่ แปด กิกะไบต์ และสามารถขยายแรมเสมือนได้ถึง สิบหก กิกะไบต์ พร้อมหน่วยความจำภายในสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และรองรับ microSD เพิ่มได้อีกทำให้การเก็บรูปวิดีโอหรือไฟล์ต่างๆ ไม่ต้องกังวลว่าจะเต็มง่าย เรื่องกล้องก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ Galaxy A ห้าสิบแปด ห้าจี จัดเต็มกับกล้องหลัก หกสิบสี่ เอ็ม พี ที่ถ่ายภาพได้คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน มีระบบ โอ ไอ เอส กันสั่นทำให้ภาพถ่ายและวิดีโอออกมาคมกริบไม่สั่นไหว นอกจากนี้ยังมีกล้อง Ultra Wide สิบสอง เอ็ม พี และกล้อง Macro ห้า เอ็ม พี สำหรับถ่ายภาพมุมกว้างและระยะไกล ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียด สามสิบสอง เอ็ม พี เหมาะสำหรับสายเซลฟี่หรือสายไลฟ์ที่ต้องการภาพคมชัด สีสันเป็นธรรมชาติ แบตเตอรี่ถือว่าอึดใช้ได้เลยโดยให้มาขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมงรองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ ทำให้ใช้งานได้ยาวนานทั้งวันไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังฟังเพลงหรือทำงานออนไลน์ก็เอาอยู่ และที่สำคัญคือรองรับเครือข่าย ห้าจี ที่เร็วแรงเสถียรพร้อม Wi-Fi หก ทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั้งที่บ้านและนอกบ้านไม่มีสะดุด ระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ แปดจุดศูนย์ บน Android สิบหก ทำให้การใช้งานลื่นไหล มีฟีเจอร์ใหม่ๆที่ช่วยให้ชีวิตสะดวกมากขึ้นทั้งระบบปรับแต่งธีมการจัดการพลังงานอัจฉริยะและระบบรักษาความปลอดภัย Samsung Knox ที่เชื่อถือได้ สำหรับราคาเปิดตัวของ Galaxy A ห้าสิบแปด ห้าจี อยู่ในช่วงกลางๆที่จับต้องได้ง่ายเหมาะสำหรับคนที่อยากได้มือถือครบเครื่องแต่ไม่อยากจ่ายแพงเท่าตัวท็อป ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคที่ให้มา สรุปแล้ว Samsung Galaxy A ห้าสิบแปด ห้าจี สองพันยี่สิบหก เป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับทุกคนที่ต้องการมือถือราคากลาง แต่ได้ฟีเจอร์ที่เกือบเทียบชั้นเรือธง ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องครบทุกเลนส์แบตเตอรี่อึดชาร์จไวรองรับ ห้าจี และดีไซน์ที่สวยหรูถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในปีนี้เลยทีเดียว